สวัสดีครับ อยู่กับเซลปั้นนะครับผมที่ร้าน Thunderbike นะฮะ เดี๋ยววันนี้เซลปั้นจะพามาชมจักรยานยนต์ของค่ายซูซูกิกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมรถกันนะครับผม นี่นะครับผมคันนี้เลยนะครับผมกับ GSX S เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เป็น Naked Bike สี่สูบเรียงนะครับผมสีน้ำเงินสวยเชียวนะครับผม นี่นะฮะ มีกระจกแต่งทรง ซี อาร์ จี นะครับผมรถมาใหม่นะฮะคันนี้ นี่นะครับผมท่อ เอส ซี Project นะครับ รถสวยๆเลย มีท้ายสั้นแต่งนะครับผมดอกยางเต็มๆนะฮะ นี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมเลขไมล์กันนะครับผม อ่า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับผมเลขไมล์